ทุกคนว่าผมจะเกลือปะแต่ผมว่าผมเกลือนะเอาเอางี้แล้วกัน ถ้าไม่เกลือเราจะ เราจะ stream สิบสี่วันติดต่อกัน เออสิบสี่วันติดต่อกัน ใน Facebook สิบสี่วันเลยแบบไม่พักเลยสิบสี่วันติดต่อกัน stream สิบสี่วันเลยเออ แต่ถ้า skin ทองออก จะอัด จะอัดคลิปร้องเพลงลง YouTube เออ แต่ถ้าไม่ออกกันเลยก็เท่านั้นแหละก็ไม่ต้องออกไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> มึงไม่ออกก็ไม่ต้องออก ไม่ออกกูไม่ทำอะไรทั้งนั้น โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปิดรายการก่อน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ Summer นะซึ่งก็อยู่กับเกม Identity ไฟว์ เหมือนเดิมซึ่งวันนี้อาจจะมาเปิดลูกแก้วกาชา Danganronpa สองกันเอออินอินดูอินอินตี้ล้นหลามมากวันนี้ โดยนี่ skin ทองของเราครับก็จะเป็นอ่าแต่เราไม่รู้ใช่ไหมมันตัวอะไร skin ทองคือนักสำรวจแร่ฮินาตะฮาจิเมะเออ ใครอยากได้นะ สุ่มภายในวันนี้ถึงวันที่หกมกราคม เท่านั้น ไม่งั้นมันจะไปแล้วไปแล้วไปไปเลยแม้ว่าซีซั่นนี้จะยังไม่หมดมันก็จะไปหลังวันที่หกมกรามันจะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วอื่นแทนเออ อ่าฮินาตะนะนักสำรวจแร่ในเอฟเฟกต์ตัวชุดมันดูไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเปลี่ยนชุดใน gameplay ได้เว้ยเวลาเครื่องจุดห้าเครื่องปุ๊บใช่ไหมผมและตาจะเปลี่ยนสีหมดเลยเออ แล้วก็อ่า skin A นะครับเป็นหมอ ซึมากิมิคังนะครับผมก็ไม่เคยรู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็นนางพยาบาลที่เก่งมาก อ่ะ ช่างเครื่องกลนะนานามิชิอากินะเออก็สวยงามเนาะดูน่ารักน่าชังนะ โคมาเอดะนากิโตะนะอันนี้เป็นของทหารรับจ้างนะซึ่งเอาก็ก็ก็หล่อเท่ดี <laughs> แขก็จะมีอ่าเป็นอารมณ์ของนักสำรวจแร่นะซึ่งโอ้ยิ่งไปข้างหน้าอันนี้อะไร นอนกับพื้นของหมอ หัวเราะของทหารรับจ้าง เหนื่อยล้าของช่างเครื่องกล มองย้อนกลับเป็นท่าทางเตรียมพร้อมนะของนักสำรวจแร่ แล้วก็ ทักทายของทหารรับจ้างนะครับแล้วก็หมอเป็นท่ากลัว แล้วก็ช่างเครื่องกลเป็นท่าสั่งสังเกตอะไรก็ไม่รู้เออก็จะเป็นกราฟฟิตี้อ่ะ เป็นกราฟฟิตี้สติกเกอร์มูลค่าหนึ่งอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งจุดห้าล้านเยนจริงเหรอ จริงเหรอ มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอกูขายต่อได้ไหม <laughs> ขายต่อมาสุ่ม เออ อ่าก็มีช่างเครื่องกลนะคะเป็นไดอารี่ของอุซามินะอ่า แล้วก็มีไฟล์รายชื่อนักเรียนนะ แล้วก็มีกระเป๋าถือจำนวนจำกัดนะครับอืม แล้วถ้าเกิดจะเป็นรูปนะรูปบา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 ซึ่งเรายังไม่เคยได้เลยสักรูปหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเซตเป็นเซตใหม่เนาะ เออ โอเคครับไม่รีลาไม่รีรอสิบลูกแรกเปิดไปเลยเออเกลือไปดิ <laughs> เออเกลือไปเดียว ทุกอย่างมันเร็วมากเลยทุกคนมันมันเร็วและเร็วด้วย <laughs> เกลือไปดิ อ่ะสิบลูกต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่หวังละพอเหอะ เราพอเหอะ <laughs> อย่าไปหวังเลยว่าเราจะได้ skin อย่าไปหวังเลยถ้าเราจะฟรีอ่ะมันไม่ได้หรอก ได้ก็บ้าแล้วมันคงไม่ให้เราหรอกอ่ะ เนี่ยกล้าให้ปะล่ะกล้าให้ปะล่ะเออไม่กล้าหรอกดูดูออก ไม่กล้าให้หรอก ไม่กล้าให้ดูออกรู้โอ้โห มาดิอ่ะมึงเอา skin มาดิกล้าให้ปะล่ะ มากูเปิดทีละลูก เปิดทีละลูกมึงกล้าให้มึงไอ้มึงให้มามึงกล้าให้มึงให้มา ของฟรีมึงมีไหม เอาเดี๋ยวอ่ะ ของฟรีมึงให้ไหม ไม่ให้ มึงจะให้ไม่ให้ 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 มึงจะให้ดีๆไหม ให้กูเถอะ ให้กูเถอะ ให้กูเถอะกูขอร้อง มึงให้กูเถอะ เกือบไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ เออ ไม่เงย อะไรเนี่ย โอ้โห เออคือเราก็เห็นนะเว้ยว่าแบบ คนอื่นเปิดได้ง่ายๆอ่ะโอ้ มึง ให้กูทำสองอันเลยเหรอใจเย็นดิ ใจเย็นคุณเราคุยกันได้เหรอเราคุยกันได้เออ กูไม่คุยละ กูไม่คุยละกูพูดเลย มึงพอเถอะ อย่ามาทำมันใจดี อย่ามาทำเป็นใจดี รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ทั้งนั้นเลย รูปโปรไฟล์ทั้งนั้นเลย แม่งเอ้ย กี่ลูกวะเนี่ยสามสิบเอ็ดลูก แม่งเอ้ย โอ้โห ได้รูปมาจะครบแล้วอะ เอ๊ะทำไมฉันเหมือนฉันเห็นว่าฉันได้แล้วนะอันเนี้ย จะไม่ได้อีกเหรอ ฉันรู้สึกว่านี่ออกบ่อยมากอีมิโอได อีบุกิเนี่ยออกบ่อยมากบ่อยเกิน โซเนียอุ้ยทำไมชื่อดูเพราะจัง ทานากะกันดั้มอืม อืม เอาเขาสิมึง มีใครเกลือกว่าผมปะ ขอเกลือกว่ากว่าผมอะมา คอมเมนต์ทีว่าเกลือกว่า ขอร้อง ขอร้องฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ก่อนหน้านี้ไปดูดวงมาว่าวันนี้เปิดแล้วฉันจะเกลือไหม เขาบอกเกลือแหละแต่ว่าเกลือแบบไม่น่าเกลียด จริงเหรออันนี้คือเกลือแบบไม่น่าเกลียดใช่ไหม <laughs> อันนี้คือเกลือแบบไม่น่าเกลียดถูกปะ ถูกปะ เฮ้ย ไม่เงย ขอหน่อยก็ไม่ได้ อีกยี่สิบเก้าชิ้นจะได้เอแน่นอนไปเถอะกูจะหาตอนไหนให้มึงอีกอีกยี่สิบเก้า <coughs> นี่คือ กาชาโปรไฟล์ <laughs> นี่คือกาชาโปรไฟล์ ไม่มีเลย เออ ถอด เหนื่อยเหนื่อยละที่ทำไงเหนื่อยละ แค่นี้ แค่นี้นะ แค่นี้นะ พฤติกรรมเลย เฉพาะเลยนะเฉพาะเฉพาะนักสำรวจแร่ที่จะมีนะอันเนี้ย ใส่ทางอันนี้ไป อ่ะอย่างไรก็ได้ท่าทางเตรียมพร้อมมา ท่ามองอ่ะเปลี่ยนด้วยมองมองย้อนกลับคืออะไรวะ อุ้ยลุกว่ะ เออลุกว่ะลุกว่ะ อ่ะได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ เต็มที่ ท้ามวยได้ไปแล้ว <coughs> มีกราฟฟิตี้ด้วยในที่เราได้มา เปลี่ยนเอาเอาท่าเห็นด้วยออกแล้วใส่ท่านี้ไปแทน อะไรเนี่ย ถ้าเสียใจอย่ามึงร้องไห้เหรอนะอีฟ มึงช่วยเพื่อนไม่ทันใช่ไหมได้ร้องไห้ ใช่ ตอบแทนใช่ อะ <laughs> หัวเราะเหรอมึงร้องไห้ มึงร้องไห้อ่ะเหมือนแบบเออช่วยเพื่อนไม่ทัน ช่วยเพื่อนไม่ทันเออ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  ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาเอามา เออ เออซึมกาชาเกลือ เกลือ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  เออ เออเนี่ยอันอันอันนี้ใช่ซุมกาชาเกลือเนี่ยใช่ ฝ่ายนักเรียน <coughs> โอ้ยอันนี้น่ารักว่ะ จะเอาออกเหรอวะ ไม่เอาออกหรอก นี่แหละอะ หมดแล้ว <laughs> นี่ฉันได้มาแค่นี้จริงเหรอเนี่ย ฉันสุ่มไปเยอะมากเลยฉันได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ย ทุกอย่างมันไวมากทุกคนทุกอย่างมันเร็วมาก โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มีเพจ Facebook นะครับซึ่งจะ live stream ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงนะถึงห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับก็ สามารถเข้ามากดติดตามกันได้นะแล้วก็ โอ้นี่ เห็นไหมมี live stream นะแล้วก็มีหลายมีหลายเกมเลยทั้ง แอล โอ แอล ทั้ง อาร์ โอ วี นะแล้วก็ Identity The Five แน่นอนก็อย่าลืมเข้ามาชมกันด้วยนะ บ๊ายบายไว้เจอกัน